สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ค่ะ ตัวนี้สินค้าใหม่รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้ากับตราช้างนะคะ รุ่น FD186F นะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างค่ะ และด้านหลังคันนี้นะคะ หนูจัดผานไถตราช้างให้1พวงนะคะ ด้านท้ายนะคะจะมีผานไถให้1พวงค่ะสำหรับสินค้าใหม่ของเราคันนี้ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 สภาพสวยสมบูรณ์ แถมจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะคันนี้เราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้ง4เส้น สวยคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ 498,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะคูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะเป็น4สูบสวยเดิมนะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ คันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 541 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย 500 กว่าชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ อยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว พวงมาลัย power นะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถตรวจเช็คเรียบร้อย พร้อมใช้จัดยางใหม่ใส่ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะสำหรับคันนี้หนูจัดยางใหม่จากโอตานิใส่ให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ด้านท้ายก็งามๆค่ะ ตัว PTO พร้อมใช้นะคะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่ได้เลยนะ คันนี้ด้านหลังเรามีผานไถให้ 1 พวงนะคะสำหรับ L5018 คันนี้ใส่ชุดท่อปลายไทเทหล่อๆให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 คันนี้นะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นในราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ 498,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ